بسم الله الرحمن الرحيم الحمد لله رب العالمين وصلى الله على نبينا محمد وعلى آله وصحابته أجمعين السلام عليكم ورحمة الله وبركاته ครับท่านพ่อแม่พี่น้องท่านผู้ชมที่เคารพรักทุกท่านวันนี้รายการความจริงในอดีตโดยกระผมอัดนานชูศรีอ่อนก็ได้กลับมาพูดคุยกับท่านผู้ชมอีกครั้งหนึ่งซึ่งประเด็นก็ยังเกี่ยวเนื่องในเรื่องของ การประกอบพิธีฮัจญีซึ่งในนั้นเนี่ยก็จะมีเรื่องที่ถือว่าเป็นคุรฟาต หรือจะเรียกให้เข้าใจตามภาษาบ้านเราก็คือเป็นเรื่องเหลวไหล ที่เกิดขึ้นในการทำฮัจญีนะครับซึ่งวันก่อนนั้นก็ผมได้นำเสนอ ไปในเรื่องของการที่ มีบุคคลพยายามที่จะไป แอบอ้างว่าตนได้รับ หรือไปเอาผ้าที่คลุมกะบะที่เขาเปลี่ยนในแต่ละปีเนี่ยครับเอามาตัดแล้วก็ขายชิ้นละ หลายบาทนะครับหลายสตางค์ทีเดียว ก็เพื่อที่จะ เป็นความเข้าใจที่ผิดเพี้ยนนะครับจริงๆแล้วผ้ากะบะเนี่ยมันไม่ได้มีศักยภาพในการที่จะทำให้อะไร เกิดอะไรขึ้นนะครับมันไม่ได้ช่วยในการที่จะให้ ร้านค้าห้างสรรพสินค้าต่างๆขายดีขึ้นมาหรือแม้กระทั่งว่าเอาไปใช้กับงานทะเล โดยให้มี ใช้เป็นเครื่องที่จะเป็นเครื่องมือในการที่จะให้ได้ปลาเยอะในการหาปลานะครับก็ไม่มีความ พิเศษอะไรตรงนั้นผ้ามันก็เป็นผ้าผืนหนึ่ง ซึ่งถ้าเกิดว่าเราไปคิดเช่นนั้นเนี่ยก็แสดงว่าเรากำลังที่จะ ให้ หลักอะกีดะห์ของเราผิดเพี้ยนถือว่าเป็นเรื่องชิริกนะครับเป็นเรื่องที่ เรียกว่า ตั้งภาคีต่ออัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลา ฉะนั้น ถ้าจะพูดถึงเรื่องการตั้งภาคีต่ออัลลอฮฺผมก็ได้พูดคุยกับท่านพ่อแม่พี่น้อง ไปบ้างแล้วนะครับว่าเรื่องนี้เนี่ยเป็นเรื่องที่ใหญ่เป็นบาปที่ใหญ่ที่สุดในอิสลาม ฉะนั้นวันนี้ก็คงจะไม่ต้อง วกกลับไปสู่เรื่องการตั้งภาคีต่ออัลลอฮ์อีกนะครับเนื่องจากว่าผมได้พูดคุยไปบ้างแล้ว แต่ว่าบอกให้เข้าใจว่าการที่มีบุคคลหนึ่ง คิดแบบนั้นเนี่ย หรือมีความเชื่อแบบนั้นเนี่ย ก็แน่นอนที่สุดแล้วครับว่า เขากำลังให้ความเชื่อของเขามีความเชื่อที่ปะปนกับการตั้งภาคีต่ออัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลา วันนี้ก็จะ นำประเด็นอีกประเด็นหนึ่งนะครับซึ่งก็จะเป็น ประเด็นปัญหาอีกอย่างหนึ่งที่ เราในฐานะ คนไทยหรือคนที่ไหนก็แล้วแต่นะครับที่มีความเชื่อและมีความเข้าใจ สิ่งต่อไปนี้นั่นก็คือ ในเรื่องของ การที่ เวลาไปกะบะห์เนี่ยนะครับเวลาไปตะวาฟเนี่ย ก็แน่นอนที่สุดแล้วครับว่ามันจะต้องมีการ ปะปนระหว่างผู้หญิงผู้ชาย แล้วตรงนั้นเนี่ยถามว่า มันจะทำให้เสียน้ำละหมาดไหมนะครับ ตรงนี้ก็เป็นปัญหานะครับ ตรงนี้เนี่ยเสียน้ำละหมาดไหม ก็ ถ้าหากว่าเรา เข้าใจว่าเวลาที่เราไปสัมผัสระหว่างผู้หญิงผู้ชายสัมผัสธรรมดาเอามือไปสัมผัสนะครับหรือเอามือไปโดนกันโดยที่ไม่มีของ กั้นเนี่ยนะครับไม่มีผ้ากั้นเนี่ยก็ มีบางคนบอกว่ามันทำให้เสียน้ำละหมาด โดยอาศัยอายะห์อัลกุรอานที่อัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลาบอกว่า วะอิซากุมตุมอิลัสศอลาติ ขออภัยนะฮะอัลลอฮ์บอกว่าเอาลามัสซุมุนนิซา นะครับเวลาที่ ไปสัมผัส กับผู้หญิงเนี่ยก็จะทำให้เสีย อัลวุฎูนะครับ ซึ่งในอัลกุรอานเนี่ยบอกว่าเอาลามัสซุมุนนิซาตรงนี้เนี่ยมีพี่น้อง เข้าใจว่ามันเป็นการสัมผัส แบบสัมผัส มือต่อมือเนื้อต่อเนื้อ ซึ่งจริงๆแล้วในอายะห์อัลกุรอานที่อัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลาบอกไว้เนี่ย มันไม่ได้หมายความเป็นการสัมผัสแบบ สัมผัส มือด้วยมือเปล่าไม่ใช่นะครับ แต่ว่าตรงนี้เนี่ยมันหมายถึงว่าการจิมะการมีเพศสัมพันธ์ที่อัลลอฮฺบอกว่าเสีย สิ่งที่มันทำให้เกิดหะดัษขึ้นเนี่ยโดยการไปสัมผัสกับผู้หญิงเนี่ยนะครับมันจะ ตรงนี้เนี่ย หมายถึงว่าอัลจิมะนะครับไม่ได้เป็นการสัมผัสธรรมดา ทีนี้ มันก็เกิดประเด็นว่า แสดงว่า ถ้าหากว่าเราไปทำตะวาฟแล้วก็ไปเจอ พบเจอกับ ระหว่างผู้หญิงผู้ชายซึ่งตรงนั้นมันจะต้อง อาจจะต้องมีการสัมผัสกันแน่นอนนะครับเพราะว่ามันเบียดเสียด ก็จึงสรุปได้ว่า การที่ เราเข้าใจว่าการสัมผัส แบบ เนื้อต่อเนื้อเนี่ยนะครับ เรือนร่างต่อเรือนร่าง ที่ไม่มีผ้ากั้นเนี่ย เราเข้าใจว่ามันเสียน้ำละหมาดก็เป็นสิ่งที่ยืนยันได้นะครับว่ามันไม่ได้เสียน้ำละหมาดและก็เป็นการยืนยันได้ว่าที่อัลลอฮ์บอกว่าหรือสัมผัสกับผู้หญิงเนี่ยมันไม่ได้หมายความว่าเป็นการสัมผัสแบบธรรมดา แต่ว่ามันหมายถึงว่าการยิมะนั่นเอง ก็ตรงนี้ก็ ให้เกิดความเข้าใจแต่อาจจะมีพี่น้อง บางคนอาจจะแย้งบอกว่าตรงนี้เนี่ย มันเป็นการอนุโลม นะครับ ถ้าเราจะบอกว่าตรงนี้เป็นการอนุโลมเนี่ยก็ต้องอาศัยหลักฐานอีกแหละครับว่าแล้วที่อนุโลมเนี่ยใครเป็นคนอนุโลม มีตัวบทไหม นะครับมีที่มาที่ไปไหมว่าตรงนี้เนี่ยมันเป็นที่ที่อนุโลมท่านนบีเคยอนุโลมไว้หรือเปล่าได้พูดถึงเรื่องนี้หรือเปล่า หรือแม้กระทั่งบรรดาสาวกของท่านเนี่ยเคยได้พูดถึงเรื่องนี้ไว้บ้างไหมนะครับเราก็ไม่เจอว่า ท่านนบีหรือสาวกของท่านนบีมุฮัมมัดศ็อลลัลลอฮุอะลัยฮิวะซัลลัมได้มีการอนุโลม ในเรื่องนี้ในประเด็นนี้นะครับแต่ว่า นบีก็ไม่เคยพูดถึงนะครับบรรดาซอฮาบะห์ก็ไม่เคยพูดถึงฉะนั้นการที่นบีไม่พูดถึงบรรดาซอฮาบะห์ของท่านนบีไม่พูดถึงเนี่ยเราก็อย่าไปพูดถึงด้วยตัวของเราเอง เราก็อย่าไปคิด ว่า สิ่งนั้นมันน่าจะเป็นอย่างนั้นสิ่งนี้มันน่าจะเป็นอย่างนี้หน้าที่ของเราก็คือการปฏิบัติตาม สิ่งที่นบี ได้วางกรอบเอาไว้นะครับนั้นประเด็นหนึ่งในการที่ พี่น้องเดินทางไปทำฮัจญีเนี่ยก็คงจะต้องประสบนะครับ มาอีกประการหนึ่งนะครับในช่วงของการทำฮัจญีก็คือการที่เราจะต้องไม่ ไปก่อความเดือดร้อนให้กับผู้อื่นอันนี้เป็นวิธีที่ดีที่สุด เวลาเราไปเนี่ยบางครั้ง เราเข้าใจว่าการที่ ได้ไปสัมผัสกับหินดำหรือการได้ไป จูบหินดำเนี่ย แน่นอนแล้วครับไม่มีใครปฏิเสธว่ามันเป็นสุนนะห์ มันเป็นสิ่งที่ควรกระทำแต่ว่า สิ่งที่ดีที่สุดคือตรงนั้นเนี่ยมันมีความเบียดเสียดนะครับ มันมีผู้คนมากมายเราพยายามที่จะเข้าไปให้ได้ ถึงแม้ว่าจะต้อง แหวกบางทีคนที่เขามีสภาพร่างกายที่อ่อนแอเราก็ไปแหวกเราก็ไป เข้าไปให้ถึงให้ได้นะครับอย่างนี้เนี่ยมันก็เป็นไม่ใช่แนวทางของท่านนบีมุฮัมมัดศ็อลลัลลอฮุอะลัยฮิวะซัลลัมมันเป็นรูปแบบที่ไม่ใช่รูปแบบที่ดีที่สุดก็คือการที่ไม่ไปทำความเดือดร้อนให้กับคนอื่น ในสถานที่ตรงนั้นเนี่ยครับเราจะเห็น มีผู้คนพยายามที่จะ เข้าไปให้ได้สัมผัสให้ได้แล้ว ไปเป็นการทำร้ายต่อผู้อื่นแล้วก็ในสถานที่ใกล้กับหินดำเนี่ยก็จะมีมะกอมอิบราฮิมนะครับซึ่งจะเป็น ที่ยืนของนบีอิบราฮิมตรงนั้นก็จะมีร่องรอยอยู่แล้วก็เขาก็จะทำมีของกั้นเอาไว้นะครับ ก็จะมีถ้า ชะเง้อลงไปดูเนี่ยก็อาจจะเป็น เห็นเป็นรอยเท้าเป็นดินนะครับข้างในเนี่ย ก็มีซุนนะห์หลังจากที่ตะวาฟเสร็จแล้วนะครับ หลังจากตะวาฟเสร็จแล้วก็มีซุนนะห์ให้ละหมาด2 รอกาตหลังมะกอมอิบราฮิมตรงนั้นก็เรียกว่ามะกอมอิบราฮิมซึ่งเป็นรอยเท้าของท่านนบีอิบราฮิม แล้ว เราก็จะเห็นว่ามีผู้คนมากมายพยายามที่จะละหมาดตรงนั้นให้ได้นะครับ ทั้งที่มีคนก็เขาก็เดินผ่านอยู่ตลอดเวลาแล้วก็โดยเฉพาะชีอะห์เองนะครับชีอะห์เนี่ย เวลา ตะวาฟเสร็จเนี่ย ก็จะ ไปยืนจับมือกั้นกันเอาไว้นะครับไม่ให้ใครมาเดินผ่านเพื่อที่จะให้บุคคลในกลุ่มของเขาเนี่ย ได้ละหมาด ผมไม่แน่ใจว่าเขามีความเข้าใจเรื่องนี้ยังไงนะครับแต่เท่าที่เห็นเนี่ย เขาก็จะไปยืนกั้น มีคนจำนวนหนึ่งที่ไปคอยกั้นให้คนในกลุ่มเนี่ย ได้ละหมาด แล้วในที่สุดตรงนั้นก็จะเป็นอุปสรรคในการที่จะเดินผ่านในการที่จะเดินตะวาฟของบุคคลอื่นเนี่ยนะครับจนกระทั่งว่าก่อให้เกิดความ มันเบียดเสียดอยู่แล้วก็ยิ่งก่อให้เกิดความเบียดเสียดขึ้นไปอีกนะครับ ถ้าจะ ปฏิบัติตามซุนนะห์จริงๆการที่เราได้หลีกเลี่ยง อันใดก็แล้วแต่ที่จะก่อให้เกิดความเดือดร้อนต่อผู้อื่นเนี่ยลาดอรวะลาดิรอรนะครับการที่ คือเราจะต้อง ไม่เป็นอันตรายต่อตัวเองและก็ กับผู้อื่นนะครับ การที่เราจะละหมาดซุนนะห์2 รอกอะห์หลังจากตอวาฟเสร็จแล้วเนี่ย ตรงไหนก็ได้ ในมัสยิดนะครับไม่จำเป็นว่าจะต้องเป็นหลังมะกอมอิบราฮิมเป๊ะๆเลย นะครับ ตรงไหนก็ได้ที่เราเห็นว่า เป็นอยู่ในมัสยิดเนี่ยเราจะไปละหมาดตรงไหนก็ได้ ทางที่ดีที่สุดนะครับเราจะไม่ก่อความเดือดร้อนให้กับคนอื่นซึ่งลักษณะที่เคยพบเห็นมาโดยเฉพาะชาวชีอะห์เนี่ยตรงนี้เขามีความตะชัดดุดมีความ เอาจริงเอาจังและก็ ดูจะเป็น รุนแรงมากนะครับละหมาดตรงนั้นให้ได้ ก็ขอให้เราท่านทั้งหลาย สำหรับบุคคลที่มีความประสงค์จะไปทำประกอบพิธีฮัจญีเนี่ยจะต้องมีความตระหนักนะครับว่าเราจะต้อง ไม่เป็นภาระให้กับผู้หนึ่งผู้ใดจะต้องไม่เป็น บุคคลที่จะ ให้คนอื่นมาเดือดร้อนกับเรานะครับอันนั้นก็เป็นมารยาทในการที่ จะประกอบพิธีฮัจญี อันนั้นก็ เรื่องหนึ่งนะครับ อีกเรื่องหนึ่งที่เกิดขึ้นถือว่าเป็นบิดอะฮ์ของการประกอบพิธีฮัจญีนะครับ ก็จะเป็นอีกเรื่องหนึ่งจริงๆแล้วเรื่องนี้มันมีหลายเรื่องนะครับแต่ว่าผมจะหยิบยกมา ในเฉพาะเรื่องที่เรามักจะพบเจอกันอยู่บ่อยครั้งนะครับ นั่นก็คือ อีกเรื่องหนึ่งนะครับ คนที่ครองอิหรอมไปแล้วเนี่ยเมื่อเข้ามัสยิด อัลฮารอมนะครับ ไปละหมาดตะฮิยะตุลมัสยิด2 รอกะอัต คนที่ต้องการคนที่ครองอิหรอมเข้าไปแล้วเนี่ยไม่มีสุนนะห์ที่จะให้เข้าไปละหมาด ตะฮิยะตุลมัสยิดนะครับเข้าไปแล้วเนี่ยอย่างสมมติในกรณีของคนที่ทำอุมเราะห์ไปแบบตะมัตตุเอาตะมัตตุนะครับ ก็ ไปถึงเนี่ยตะวาฟกุดูมก็ให้เขาเริ่มตะวาฟเลยนะครับตรงนั้นไม่มีสุนนะห์ในการที่จะไปละหมาด2 รอกะอัตอยู่ ก็ มี พี่น้องบางกลุ่มบางคนนะครับก็จะ ใช้ตรงนั้นเนี่ยคิดว่าเข้าใจว่ามันเป็นสุนนะห์ที่มาจากท่านนบีมุฮัมมัดศ็อลลัลลอฮุอะลัยฮิวะซัลลัม ก็เป็นสิ่งที่เราจะต้องปรับความเข้าใจนะครับ จริงๆแล้วในเรื่องของการทำฮัจญีเนี่ยมันก็มีรายละเอียดมากมายนะครับซึ่งถ้าหากว่า เราได้ มีการเรียนรู้เนี่ยเราก็จะพบว่ามันมีรายละเอียดมากมายส่วนสำหรับการที่ผมได้นำเสนอบางประเด็นเล็กๆเนี่ยมันก็คงจะเป็นเวลาที่ไม่เพียงพอในการที่จะให้เราได้ เกิดความเข้าใจทั้งหมดนะครับแต่อย่างน้อย ขอให้ รายการของผมก็เป็นส่วนหนึ่งในการที่จะช่วยให้พี่น้องผู้ที่มีความประสงค์จะประกอบพิธีฮัจญีเนี่ยได้มีความเข้าใจ ไม่มากก็น้อยนะครับก็คงจะเป็นประโยชน์อยู่บ้าง ฉะนั้น ในวันนี้นะครับเวลาก็มาถึงช่วงสุดท้ายก็คงจะ พบเจอกันใหม่ในโอกาสต่อไปนะครับสำหรับวันนี้ก็คงจะต้องจากลาท่านพ่อแม่พี่น้องไปด้วยเวลาเพียงเท่านี้ วัสสลามุอะลัยกุมวะเราะห์มะตุลลอฮิวะบะเราะกาตุฮ์